สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขน ก็ยังมีฟุตบอลมาให้ทุกคนได้ตามเชียร์กันหนึ่งคู่เช่นเคย ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับสมาชิกในกลุ่มจะได้ร่วมทายผลฟุตบอลโลกเพื่อลุ้นของรางวัลมูลค่ามากกว่าหนึ่งล้านบาท แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับมากันที่ฟุตบอลน่าเชียร์ในค่ำคืนนี้เป็นเกมฟุตบอลโลกคู่ชิงที่สามระหว่างโครเอเชียเจอกับโมร็อกโกที่จะลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มโครเอเชียผลงานในรอบรองชนะเลิศพวกเขาแพ้กับอาร์เจนติน่าไป สามศูนย์ ส่วนความพร้อมของทีมต้องเสียมาเซโลโบรโซวิชกองกลางตัวเก่งที่บาดเจ็บถ้าหายทันอาจจะเป็นแค่สำรองรวมถึงกองหลังอย่างยอสโกกาดิโอที่เจ็บเท้าต้องฉีดยาลงเล่นคาดว่าเกมนี้จะได้พักและส่งให้โยซิฟซูตาโลลงสนามแทนด้านการจัดทีมแดนกลางวางลูก้าโมดิชคอยบัญชาเกมโดยมีสามประสานในแดนหน้าเป็นนิโคล่าวาลาซิตอังเดคามาริตและอีวานเปริซิตลงล่าตะข่ายทางด้านโมร็อกโกผลงานในรอบรองชนะเลิศพวกเขาแพ้กับฝรั่งเศสไป สองศูนย์ ส่วนความพร้อมจะไม่มีนายเยฟอาเกลโรแมงซาอิดและนุสเซมัสราอุยที่บาดเจ็บทั้งหมดด้านการจัดทีมแดนกลางจะวานอัสเซดินอูนาฮีกับโซฟิยานอัมราบัตคอยปั้นเกมรุกโดยมีสามประสานในแดนหน้าอย่างฮาคิมซีเยกยูเซฟเอเนซิรีและโซฟิยานบูฟาวลงสนามในเกมนี้ทั้งโครเอเชียและโมร็อกโกกำศึกหนักมาทั้งทัวร์นาเมนต์น่าจะกรอบกันไปหมดแล้วอาจจะมีการ rotation กันบ้างแต่ถ้าถามถึงแรงจูงใจโมร็อกโกดูมีมากกว่ากับการคว้าอันดับสามในฟุตบอลโลกให้ได้เพื่อสร้างประวัติศาสตร์น่าจะลงสนามมาสู้เต็มที่ส่วนโครเอเชียเคยได้มาแล้วคงลงเล่นให้เต็มที่และทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลโดยเกมนี้โครเอเชียบังคับชนะหนึ่งประตูแต่คงไม่ใช่งานง่ายและอาจจะโดนทีเด็ดลูกสวนกลับของโมร็อกโกได้ทุกเมื่อแบบนี้เชียร์ทีมตัวแทนจากแอฟริกาไม่น่าจะทำให้ผิดหวังครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยรวมไปถึงคนที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะวันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ